การทดสอบเน็ตนะครับ แล้วก็สเปคของเครื่อง ว่าโอเคหรือเปล่า ตอนนี้ถามถึงความหน่วงของของเมาส์ ยังไม่หน่วงเท่าไหร่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่า stream จะติดหรือเปล่า เพราะผมปรับบิตของอินเทอร์เน็ต พอสมควรให้เราลงมาต่ำพอสมควรนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ปรับความคมชัดของการอัปโหลดมากขนาดไหนนะครับ ก็ลองทดสอบเล่นดูนะครับ ว่าจะโอเคหรือเปล่า อุ้ย ขอบคุณครับ มาครับ เออ ผมแล้วผมวิ่งไปหาฆาตกรทำไมอ่ะ ก็ดีเหมือนกันครับ หลุด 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 ขอให้หลุดทีเถอะ เออ อู้น้อง โอ้นั่งตัวนี้ถ้าเฮ้ย มัน มัน มันขนาดนี้ อือฮึ เฮ้ย มีฮิวตัวเองมันก็ ดีอย่างนี้นี่เอง อย่าบอกว่า มี healing factor เหรอ ไม่ใช่ healing factor เออ ถามว่ากระตุกกว่ารอบที่แล้วไหม ผมไปปรับอะไรนะ ลงหรือเปล่า โอเค หายครับ รู้สึกว่านั่งอย่างนี้ไม่เห็นแน่ๆครับ ดูเนียน น้องเฉาก๊วยนี่เนียนพอสมควร โอ้โห หายไปกับหญ้าเลยนี่ เอา อย่าพามาสิเพื่อน เลื่อยนั่นน่ะนะ ก็ทดสอบดูแล้ว โอ้ แล้วแล้วก็มาจนได้ครับ โอ้ มาไหม มาไหม โอเคไปทางนู้นแล้วครับ คงจะลองดูว่าไม่รู้ว่า stream ติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เช็คดู นะครับ แต่ เน็ตที่ใช้ในการทดสอบครั้งนี้เป็น ขั้นต่ำของ T Broadband ครับ อ่า น่าจะประมาณ อัปโหลดแค่หนึ่งเมก นะครับ อัปโหลดแค่หนึ่งเมก หรือว่าอัปโหลดแค่เท่านี้จะพอ stream สดได้ไหมนะครับ มีจอเดียวนะครับ <laughs> โอเค โอเค อยู่บ้านคนเดียวเหงาเหงาไม่ใช่ เล่นเกมคนเดียวเหงาเหงา ก็ทดสอบดูนะครับว่า เห็นเขาทำทำกันก็ลองทำดูบ้างในการ stream สดนะครับ ก็ลองใช้โปรแกรม ความรู้ที่หาศึกษาใน YouTube นะครับ ถามว่ากระตุกกว่ารอบแรกไหมผมว่ารอบนี้ก็โอเค เล่นได้ดีกว่ารอบแรกโอ้แล้วมาอีกแล้ว ก็ถามว่ามัน มันก็หน่วงกว่าตอนไม่ stream พอสมควรนะครับจังหวะการวาดเมาส์นี่ ยังกระตุกนะครับ จังหวะการวาดเมาส์ก็กระตุกพอสมควร อืมสเปคคอมไม่แรงครับ ก็รุ่นโบราณเลยล่ะเป็นคอมรุ่นโบราณ ที่พอเล่นเกมกลางๆได้ครับอู้ยแล้วโดนฟาดไปสองคน เกิดอะไรขึ้น เอาดินหลุดครับ โอ้เป็นการ มาด้วยกันหรือเปล่าดูจากชื่อแล้ว มีผมคนเดียวนะเนี่ยที่ What the fuck เออก็ระเบิดให้เพื่อนรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน <laughs> โอเคครับ ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ เล่นได้พอไม่เหงา อือฮึ เล่นได้พอไม่เหงา โอ้รู้สึกว่าหิวกัน โอ้ครบครับ ถือว่าวิ่งหนีโดด โอเค ผมก็ซ่อมของผมไปก็แล้วกัน สตาร์ทมาทางนี้แน่ๆ อย่างที่คิดเลย วิ่งไปแล้วครับ เสา โดนถอนไปหมดนะครับเพราะมีเจ๊กมาด้วยถ้าจำไม่ผิดก็หนึ่งคนแล้วมั้ง โอเคมีเจ๊กถือกล่องด้วย น่าเป็นเครื่องที่ผมทำระเบิดหรือเปล่า นะครับ ก็โอเค มาครับมามา ไม่น่ารอด อือฮึ ห้องวีอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห ดูความ family ครับ มันมี Iron Grab โอ้โห โอ้โหผมสุดยอดจริงๆ โอ้โหโอ้โห ผมเพิ่งเคยเจอ พยายามดิ้นอยู่ โอ้โห มันมี Iron Grab โอ้โห ไม่ได้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ การ stream ครั้งแรกที่ โอ้โห แล้วทุกคนมีฮิวตัวเอง ผมประทับใจจริงๆช็อตนี้ ผมพูดตรงๆ ประทับใจมากๆครับ ผมจำชื่อพวกคุณ ไว้ทั้งสามคน นะครับ ผมจะรำลึกเลยว่าครั้งหนึ่งที่ผมเคยเล่น Dead by Daylight แล้ว เจอความ Family ขนาดนี้ครับ ทั้งที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับผม ไม่ต้องมาครับ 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 ซ่อมไปเลยครับ ซ่อมเครื่องครับ เป็นเครื่อง ไปซ่อมเครื่องนะครับ เพราะว่าน่าจะเฝ้าครับ ผมจะถ่วงเวลาให้เท่าโอ้เอ้า โอ้ว่าจะกดถ่วงให้แล้วกด spacebar ไม่ติดหรือว่าอะไรเนี่ย แต่ขอบคุณทุกคนมากครับ ทั้งสามคนนี้ผมจะจดจำไว้เลย พวกคุณ Family มาก ผมดิ้นไม่หลุดครับ กดแล้วกดจนนิ้วเรียบล็อกนะครับ น่าจะมี Iron Grab นะครับ ขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวขอดูชื่อทั้งสามคนนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห Iron Grab เวลสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงๆ สำหรับสามคนนี้ครับ